ไอสัตว์ หลังจากที่เมื่อคืนสหรัฐอเมริกาจัดพลุปีใหม่ให้เวเนซุเอลา แล้วพาผู้นำประเทศมาดูโรไปทริปนอกประเทศแบบไม่สมัครใจ นี่คือ 3 อัปเดตใหญ่ที่กูสรุปมาให้ แบบที่พวกมึงไม่ต้องเสียเวลานั่งดูข่าวยาวเป็นชั่วโมงจนเหงื่อไข่แตก 1. เวเนซุเอลาจะถูกบริหารโดยสหรัฐชั่วคราว ใช่ มึงฟังไม่ผิด ตอนนี้เวเนซุเอลาจะถูกดูแลโดยสหรัฐจนกว่าจะหาผู้นำคนใหม่ได้ แต่ถ้าพูดกันตรงๆ แม่งโคตรเหมือนการยึดประเทศแบบเนียนๆ โดยเฉพาะเมื่อเวเนซุเอลามีแหล่งน้ำมันสำรองใหญ่ที่สุดในโลก บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ 2. คนเวเนซุเอลาส่วนใหญ่แม่งโคตรแฮปปี้ อันนี้พีคสุด ชาวเวเนซุเอลาจำนวนมากกลับดูมีความหวัง บางคนดีใจกว่าได้มงมิสยูนิเวิร์สซะอีก เพราะก่อนหน้านี้ประเทศเจอแต่คอร์รัปชัน บริหารห่วย เศรษฐกิจพัง ชีวิตประชาชนแม่งไหลลงท่อภายใต้การปกครองของมาดูโร ตอนนี้เลยต้องรอดูว่าการเปลี่ยนมือครั้งนี้จะพาเวเนซุเอลาไปสวรรค์หรือแค่นรกเวอร์ชั่นใหม่ 3. จีนไม่แฮปปี้เลย จีนไม่โอเคแน่นอน เพราะเวเนซุเอลาคือคู่ค้าพลังงานหลักของจีน แต่ตอนนี้สหรัฐเข้ามานั่งคุมแหล่งน้ำมันแทน คำถามคือจีนจะเอายังไงต่อ จะสวน จะเจรจา หรือจะเล่นเกมยาว และอัปเดตสุดท้าย ตอนนี้อดีตประธานาธิบดีมาดูโรกำลังรอการพิจารณาคดีในสหรัฐอเมริกา แล้วพวกมึงล่ะ คิดว่านี่คือการปลดปล่อยเวเนซุเอลาหรือแค่การเปลี่ยนเจ้าของอำนาจ กดติดตามและคอมเมนต์บอกกูที